ครับตรงประเด็นแบบไม่อ้อมค้อมเลยเนาะ
ครับ
มีหนังสือเขียนแซวว่าเป็นหนึ่งใน13คนในสต็อกของวิวอะไรประมาณนี้
ครับผม
ซีเรียสไหมเห็นข่าวนี้แล้ว
ผมไม่ซีเรียสนะเพราะว่าส่วนตัวของผมเองผมก็เจอข่าวกับวิวมาตั้งแต่เล่นละครเรื่องแรกด้วยแล้วตั้งแต่4 ปีที่แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นเวลามีข่าวกับวิวผมก็ไม่ได้คิดมากนะ
เออ อืม
สบาย
พอแบบว่าคนไล่เรียงความรักของวิวก็ต้องมีเราเข้าไปเกี่ยวเรื่องตลอดเนาะสนเนาะ
ๆก็เล่นละครด้วยก็เขาก็จับคู่ละมั้งอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืมรู้สึกไงบ้างคะที่คนจับคู่เรากับวิวตลอดตลอด
ไม่ได้รู้สึกอะไรครับก็ โอเคครับคือถ้าละครถ้าคนอินกับละครผมก็โอเคถ้า เราทำให้เขารู้สึกว่าเราเป็นคู่รักกันจริงๆก็แสดงว่าแปลว่าเราเล่นดีใช่ไหม ประมาณนั้นนะ
เออ
ขอบคุณครับ
สนิทกันแค่ไหน
ก็สนิทครับพอสนิทเพราะว่าผมเป็นคน แนะนำให้เขามาเล่นละครนะฮะ
อืม
แล้วก็เห็นพัฒนาการของเขาก็ดีใจด้วยที่แบบทุกวันนี้เขามีดีครับดีขึ้นพัฒนาการดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับอย่างตอนนี้ในมุมของความสัมพันธ์ของเราอะครับเป็นหนึ่งในระดับไหนกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย
คือเป็นเพื่อนกันมาตลอดนะครับ ก็ผมไม่ได้คุยกับเขามาสักพักแล้วเพราะว่าเหมือนเขาก็ยุ่งๆแล้วก็ พอไม่ได้ถ่ายละครด้วยกันก็ไม่ค่อยได้คุยเท่าไหร่คือแต่ก็เห็นข่าวเขาเยอะก็ให้กำลังใจนะฮะคือไปเรียน
ครับ
acting ก็ได้เจอแล้วก็ แบบไม่ต้องคิดมากอะไรเงี้ยเพราะว่าก็เห็นเขามีข่าวเยอะมากเลย
อ่า
ที่ไม่คุยเพราะว่ากลัวเป็นข่าวมากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า
เออ
ไม่หรอกครับคือปกติไม่ได้คุยแล้ว
หลายคนก็เอาไปเชื่อมโยงกับหมากว่าเออเรากลัวมีปัญหากับหมากหรือเปล่าก็เลยแบบไม่ได้คุย
ไม่ครับผมไม่เคยมีปัญหากับผู้ชายคนไหนของวิวก็ตาม
ครับในมุมของความเป็นเพื่อนนะครับเป็นห่วงเขาแค่ไหนเพราะเขามีข่าวกับหนุ่มๆเยอะเหมือนกันช่วงนี้
<laughs> นะฮะ ก็เป็นห่วงครับก็อยากให้แบบ อยากให้ มั่นคงแล้วก็มีจุดยืนของตัวเองอย่าไปล้มตามกระแสอะไรเงี้ยครับคือเราต้องยืนด้วยตัวเองให้ได้แล้วก็ สู้ต่อไปอย่าไปคิดมากอะไรพวกนี้เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
ครับผม
มีคุยไลน์กันใช่ไหมหรือว่าที่แบบให้กำลังใจน้องเขาอะ
ไม่ก็ไปเรียน acting อะครับแล้วก็เจอเท่านั้นเอง
มันต้องมีวักเยอะขึ้นไหมส่วนว่ามันก็มีข่าวอยู่เรื่อยๆตลอดสำหรับเรากับวิวเอง
ต้องอะไรนะครับ
ต้องเป็นวักความสัมพันธ์ไหมแบบอย่าใกล้กันเยอะหรืออย่าสนิทกันมากหรืออะไร
ไม่นะผมไม่เคยคิดอะไรอย่างนั้นเลยไม่เคยคิดว่าเรายุ่งกับคนนั้นไม่ได้เพราะว่ามีข่าวอะไรผมไม่เคยคิดคือ ก็ ทางธรรมชาติอะคือคนเป็นเพื่อนกันมันก็ต้องแบบอาจจะมีรูปอยู่ด้วยกันหรือว่าอะไรก็ตามคือซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะ
กลัวสาวๆของแบบที่เรากำลังคุยอยู่เข้าใจผิดบ้างหรือเปล่า
กลัวเหรอครับเพราะว่าผมชัดเจนครับ
แสดงว่าตอนนี้มีสาวคุยอยู่ด้วย
คือก็มีแต่เพื่อนๆนะฮะก็คุยกับก็ศึกษากันไปผมตัวผมเองผมเคยพูดไปแล้วว่า ผมอยากจะพร้อมที่จะดูแลคนอื่นก่อนที่จะมีเขาอะไรเงี้ยคือ
อ๋อ
เราก็ไม่สามารถจะไปแบบ สวีทมากได้มากมายไปอ้อนเขาไปอยู่เขาตลอดเวลาหรือว่าอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราตอนนี้เรารักษาระยะห่าง หมายความว่าความสัมพันธ์ให้เป็นเพื่อนไปก่อนดีกว่านะฮะ
มันมีอะไรฝากไหมว่ามีข่าวกับวิวค่อนข้างเยอะ
มีเลยนะครับ
มีแล้วถามกับคนที่เราคุยอยู่เพื่อนๆอะไรอย่างเงี้
มีแบบ ระหองระแหงไหมอะไรเงี้ย
ไม่มี
ยแล้วเขาแบบไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ย
คือมันก็มีคนมาถามตลอดนะครับเรื่องข่าวกับวิวเพราะว่าข่าวอันนี้มันที่ล่าสุดมันก็ค่อนข้าง เป็นที่ติดตามนะฮะก็ ทุกคนก็ถามหมดนะแม่ผมยังถามเลย
อืม
นะฮะก็ไม่มีอะไรก็พูดความจริงนะฮะ